เรายังเป็นสามีภรรยากันอยู่ไหม เราเคยจับมือกันแน่นมากๆ จนคิดว่าต่อให้ลมแรงแค่ไหนเราก็ไม่มีวันหลุดจากกันได้ แต่ตอนนี้เรายังนอนเตียงเดียวกัน แค่หันหลังให้กันทุกคืน เรายังคงเรียกกันว่าพ่อและแม่ของลูก แต่ไม่ได้เรียกกันว่าที่รักมานานแค่ไหนแล้ว เรายังพูดคุยกัน แต่มีแค่เรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องของในบ้าน เรื่องลูก ไม่มีคำว่าคิดถึงนะ ไม่มีแม้แต่คำว่าเหนื่อยไหมวันนี้ ฉันไม่รู้ว่าเราห่างกันนานตั้งแต่เมื่อไหร่ บางทีอาจจะตั้งแต่วันที่เธอเริ่มเงียบ หรือวันที่ฉันเริ่มคาดหวังให้อีกคนเป็นเหมือนเดิมทั้งที่ตัวเองก็เปลี่ยนไป เรายังไม่ได้เลิกกัน แค่เลิกรู้สึกเหมือนเดิมที่เคยรู้สึก เลิกเป็นเพื่อน เลิกเป็นคนรัก เหลือไว้แค่สถานะสามีภรรยาที่ใช้ร่วมกันตามกฎหมาย และเราต่างก็กลัวจะยอมรับความจริง ว่าเราอาจเดินมาถึงปลายทางของความสัมพันธ์แล้วจริงๆก็ได้ ความรักบางครั้งก็ไม่ได้จบลงด้วยคำว่าเลิก แต่มันก็ค่อยๆเหี่ยวแห้งลงไปในทุกๆวันที่ไม่มีคำถาม ไม่มีคำตอบ ไม่มีเสียงหัวเราะ และไม่มีความรู้สึก เราอาจจะยังนอนข้างกัน แต่เราอยู่คนละโลกไปแล้ว แล้วก็เชื่อว่าหลายคนที่อยู่ด้วยกันมานาน ก็ต้องเจอปัญหาอย่างนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ